ก้านยาวสีนาค ลักษณะประจำพันธุ์ การจัดเรียงกิ่งไม่เป็นระเบียบ รูปร่างของใบป้อม ปลายใบเรียวแหลม ฐานใบแหลม ทรงผลกลมรี ปลายผลแหลม ลักษณะฐานผลป้าน ความยาวก้านผลปานกลาง 5-11 เซนติเมตร รูปร่างก้านผลเรียบ รูปร่างหนาม ผลนูนปลายแหลม หนามผลรอบจุดศูนย์กลางบริเวณปลายผล มีหนาม หนามปลายผลเป็นหนามตรง หนามรอบขั้วผล หนามงุ้มเข้า ลักษณะทางการเกษตร การเจริญเติบโตของต้นปานกลาง การออกดอกน้อย การติดผลน้อย ผลผลิตต่อต้นเมื่ออายุได้ 15 ปี 60-70 ผล ความยาวผล 24.4 เซนติเมตร ความกว้างผล 21.5 เซนติเมตร เส้นรอบวงผล 60.8 เซนติเมตร น้ำหนักผล 3.11 กิโลกรัม ความกว้างปากปลิง 2.2 เซนติเมตร ความยาวจากขั้วผลถึงปากปลิง 5.9 เซนติเมตร น้ำหนักเนื้อต่อผล 720 กรัม ความหนาเนื้อ 1.67 เซนติเมตร สีเนื้อผลสุก YO 10 C-11 B กลิ่นของเนื้อปานกลาง รสชาติของเนื้อหวานมันพอดี ลักษณะของเนื้อหยาบ มีเส้นใยในเนื้อ ปริมาณน้ำในเนื้อมาก น้ำหนักเปลือก 2,130 กรัม สีเปลือกผลดิบ YG 152D ขนาดของเมล็ดความกว้าง 4.2 เซนติเมตร ความยาว 7 เซนติเมตร รูปทรงของเมล็ดขอบขนาน น้ำหนักเมล็ด 230 กรัม ฤดูการผลิตตรงฤดูกาล อายุการเก็บเกี่ยว 100 ถึง 115 วัน